มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดภาพโอปอลเข้าพบนายกแพทองธาร คนบอกตรงกันว่า วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางด้านโอปอลสุชาตาช่วงศรี รองชนะเลิศอันดับที่ สาม Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ เข้าพบนายกรัฐมนตรี คุณแพทองธารชินวัตร โดยมีคุณปิยาพร แสนโกสิทธิ์ ประธานกรรมการบริหารบริษัท ที พี เอ็น Global จำกัด ร่วมเป็นเกียรติในโอกาสสำคัญครั้งนี้ด้วยค่ะ โดยทางด้านเพจ Miss Universe Thailand เผยภาพบรรยากาศวันนี้ ท่ามกลางชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ชมความสวยงามในลุคนี้ของสาวโอปอล และความสวยของพวกเขาทั้งสามคนค่ะ เปิดภาพโอปอลสุชาตาเข้าพบนายกแพทองธาร ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ